ลาเนาะเราวางฐานให้เรียบร้อยนะครับ
ที่เราทำบ่อยๆวะ
เราติดตั้ง รอก ให้ถูกตำแหน่ง โอเคเนาะเราจะหันด้านนี้ก็ได้หรือจะหันด้านนี้ก็ได้ได้หมดเลยนะครับ เราติดตั้งด้านไหนก็ได้สำหรับ
อะไร
แล้วก็ ถ้าแลบเรื่องนี้นะครับ โจทย์จะกำหนดมาให้ว่าให้เราใส่วงแหวนกี่วงโอเคนะครับ เราก็ใส่ไปตามนั้นนะครับ ถ้าเขาให้ใส่วงแหวน1วง เราก็เลือกมาใส่แค่วงเดียว2วง3วงเราก็ใส่ตามนั้นนะครับ สมมติว่าเขาให้ใส่วงแหวน3วง เราก็ใส่วงแหวนให้ได้3วง เวลาใส่วงแหวนไปเนี่ยไม่ใช่วางไปเฉยๆนะครับ เราต้องใส่ให้ลงล็อกด้วยเนาะตอนมาตรวจผมก็จะขยับ ถ้ามันอยู่ในล็อกก็จะให้คะแนน แต่ถ้าสมมุติว่า ขยับแล้วเป็นอย่างเงี้ยก็หักคะแนนและให้แก้ไขไปเรื่อยๆเหมือนกันโอเคนะครับ แล้วเราก็ใส่แป้นหมุนลงไป แป้นหมุนก็จะมีเดือยล็อกอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ จากนั้น จะมีแกนหมุนอยู่3ขนาดนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะใช้ขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่จริงๆไม่ได้ให้เราเลือกนะครับ โจทย์จะกำหนดมาให้ว่าให้เราใช้แกนหมุนขนาดไหน เราก็พันเชือกไปกับแกนหมุนนั้นให้ถูกต้องนะครับ สมมติว่าในข้อสอบให้ใช้แกนหมุน ขนาดใหญ่ โอเคนะ แต่เราพันไปที่แกนหมุนขนาดเล็กหรือขนาดกลางก็จะมาหักคะแนนไปเรื่อยๆโอเคนะครับจนกว่าจะแก้ไขถูกต้อง นะครับ สมมติว่าให้เขาใช้แกนกลางครับ ผมก็พันที่แกนกลางเนาะ อันนี้คนที่ไม่ชำนาญก็จะเดี๋ยวเชือกก็จะหลุดบ่อยหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นซ้อมนะครับ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งเราก็จะคล้องด้วยตุ้มมวล โจทย์จะกำหนดมาให้ว่าให้เราใช้ตุ้มมวลกี่ก้อนอีกเหมือนกันก็ใช้ให้ถูกนะครับ ถ้าเขาให้ใช้ตุ้มมวล1ก้อน 1ก้อนคืออันนี้เลย อันที่ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ที่มันมากับตัวมันเองอยู่แล้วเป็นค่า default นะครับ 1ก้อนคืออันนี้ โอเคนะครับ 2ก้อนก็คือเติมไปอีก1เนาะ3ก้อนก็เติมไปนะครับ แล้วเราก็แขวนทดลองแขวนนะครับ ทดลองแขวนเข้ากับรอก เสร็จแล้วก่อนการทดลองเราต้องเช็คนะครับว่าแนวเส้นเชือกเนี่ยจะต้อง ผ่านกึ่งกลางของไอตัวแคมป์ที่ยึดรอกด้วยเนาะเพื่อบังคับเงื่อนไขว่าจุดสัมผัสสุดท้ายที่เส้นเชือกจะสัมผัสกับ ตัวแกนหมุนนะครับ มันจะทำให้รัศมีของแกนหมุนที่ชี้มาถึงเส้นเชือกเนี่ยทำมุมตั้งฉากกันพอดี ถ้าเราเอียงมากเกินไปตรงนี้จะกลายเป็นมุมป้า ถูกไหมครับ เกินกว่า 90 องศา ดังนั้นค่าไซน์จะมีค่าไม่เป็น 1 อันนี้ก็น้อยกว่า 90 องศา ค่าไซน์จะมีค่าไม่เป็น 1 ครับ ดังนั้น cos vector มันจะไม่ได้ ไซน์เซตาเท่ากับ1ดังนั้นมันจะคำนวณยาก ดังนั้นเช็คตรงนี้ให้ถูกเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ วัดความสูงจากพื้นขึ้นมาหาตำแหน่งของมวลครับ ตามความสูงที่โจทย์กำหนด ถ้าเขาให้ใช้ 80 เซนแล้วก็ 80 ถ้าเขาให้ใช้ 70 เซนแล้วก็ปรับไปที่ 70 ตามที่โจทย์กำหนดไปให้นะครับ จากนั้นทำอะไร เราปล่อยนะครับแลบนี้ครับจริงๆอ่ะติดตั้งอุปกรณ์เอาแค่นี้นะครับ ให้ได้แบบนี้ปุ๊บเราก็เรียกตรวจก็ได้ละ 5 คะแนนขอโทษ 10 คะแนนนะครับ หลังจากนั้นเราก็แค่ปล่อยพร้อมกับจับเวลาให้มันเคลื่อนที่ตกไปกระทบพื้นด้านล่างนะครับ ว่ามันใช้เวลาเท่ากับเท่าไหร่นะครับ อ่ะสมมติมันกระทบแล้วนะครับ โอเค พอเราได้เวลาที่มันกระทบพื้นเสร็จปุ๊บเราทำไงต่อครับ เอาเวลานั้นมาใช้ในการคำนวณหาความเร่งของการเคลื่อนที่ถูกไหมครับ เอา t มาคำนวณหา a พอได้ a เสร็จปุ๊บ เอาไปคำนวณหาอัลฟานะครับ แล้วก็ไปคำนวณหาแรง torque ตรงนี้ถูกไหมครับ โอเคนะจริงๆเราคำนวณหา t ก่อนเนาะคำนวณหา t นะครับ แรงดึงในเส้นเชือก T มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในข้อนี้คือ mg มันดึงลง T มันรั้งขึ้น แล้วมันเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งมันเราก็ต้องใช้เป็น mg ลบ t เท่ากับ fa แล้วก็คำนวณหา t ออกมาถูกไหมครับ พอได้ t แล้วก็มาคำนวณหาค่า torque พอได้ torque เสร็จปุ๊บ ก็เอามาคำนวณหาค่า I ซึ่งก็คือโมเมนต์ความเฉื่อยสุดท้ายแล้วแลบเนี้ยเซตอุปกรณ์ก็วุ่นวายนิดนึง เพราะว่าอุปกรณ์มันเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าต้องจับอะไรตรงไหนไว้เนาะ มันก็จะดูก้องแก้งก้องแก้งนะครับ แต่การทดลองก็ง่ายครับ ปล่อยให้มันตกแล้วจับเวลาแค่นั้น หลายๆแลบนะครับที่ผ่านมาส่วนมากก็จะเป็นฟังก์ชันของเวลาคือจับเวลาอย่างเดียวครับ ที่เหลือคำนวณเนาะ ตรงนี้ถ้าคำนวณถูกตัวแรกก็จะง่ายละนะ แล้วก็อย่าลืมวัดรัศมีนะครับ ถ้าใช้แกนใหญ่ก็วัดรัศมีวัดเส้นผ่านศูนย์กลางแกนใหญ่ แล้วก็หารครึ่ง แกนกลางก็วัดเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วก็หารครึ่ง แกนเล็กก็วัดเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วก็หารครึ่ง แต่แกนเล็กส่วนมากผมไม่ค่อยให้ทำนะครับ มันจะหมุนช้ามากนะครับ อ่ะโอเค สุดท้ายครับ